สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่อิ๋วอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อิ๋วพามาดูต้นโป๊ยเซียนค่ะ ต้นโป๊ยเซียนเนี่ย จะมีดอกไม่เหมือนกันนะคะ บางชนิดก็มีดอกสีแดง มีดอกสีเหลือง มีดอกสีขาว วันนี้แม่อิ๋วเอาดอกสีแดงกับสีเหลืองมาให้ดูนะคะ โป๊ยเซียนนี้จัดเป็นไม้มงคล เชื่อว่าถ้าปลูกไว้จะได้โชคได้ลาภค่ะ ยิ่งถ้าออกดอกเรายิ่งจะมีโชค สำหรับการขยายพันธุ์ของโป๊ยเซียนนี้จะขยายพันธุ์ โดยการปักชำ ลำต้น แล้วก็เพาะเมล็ดนะคะ อันนี้โป๊ยเซียนดอกสีเหลืองก็งามมากเลยค่ะ เชื่อว่าปลูกไว้ จะทำให้ได้รับโชคลาภ เป็นความเชื่อนะคะ การปลูกต้นไม้ก็จะทำให้จิตใจเราสดชื่นอยู่แล้ว ค่ะสำหรับ วันนี้แม่อิ๋วก็พามาดู โป๊ยเซียนดอกสีแดง กับโป๊ยเซียนดอกสีเหลืองนะคะ ซึ่งเป็น ต้นไม้ที่มีความอวบน้ำ จะชอบแดดรำไรค่ะ เป็นพืชที่ทนได้ดีในสภาวะแห้งแล้งนะคะ ชอบ เขตร้อนชื้นนี่แหละค่ะ จะ เจริญเติบโตได้ดี งามมากเลย ค่ะ คลิปนี้แม่อิ๋วก็พามาดูโป๊ยเซียนดอกสี แดงดอกสีเหลือง เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ และพบกับแม่อิ๋วใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ